สวัสดีครับ ใครไม่เชื่อกูเชื่อ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี พิเศษที่เรียกได้ว่าพิเศษสุดๆของปีนะครับเพราะว่าตอนนี้กราฟนั่งอยู่ที่มูลนิธิพระพิฆเนศนะครับโดยท่านพระครูยานสยมภูหรือว่าพราหมณ์ขจรนาคเวทินครับวันนี้มีข่าวดีนะครับจะมาแจ้งให้สมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อทราบนะครับเพราะว่ากราฟนะครับได้รับเกียรติได้รับอนุญาตนะครับจากมูลนิธิพระพิฆเนศนะครับในนามเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อให้จัดพิธีสวดนพเคราะห์ตำรับพราหมณ์โบราณประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับและตอนนี้ครับอยู่กับพราหมณ์สรวัตรนาคเวทินหรือว่าพราหมณ์เปิ้ลนะครับบุตรชายของท่านพ่อพราหมณ์ขจรครับพราหมณ์เปิ้ลสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนอื่นขอบคุณพราหมณ์เปิ้ลมาก เปิดมูลนิธิให้ใครไม่เชื่อกูเชื่อแบบ exclusive อีกแล้ว
นะยินดีครับ
ในสภาวะแบบนี้นะครับต้องสารภาพกับคุณผู้ชมแล้วก็กับพราหมณ์เปิ้ลก่อนนะครับกราฟเนี่ยเคยมีโอกาสร่วมพิธีสวดนพเคราะห์ตำรับพราหมณ์โบราณตั้งแต่สมัยที่พ่อยังแข็งแรงอยู่นะครับซึ่งตอนนั้นจัดที่วิหารหลวงวัดสุทัศน์ซึ่งแบบโหแบบศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแล้วก็คนมาเยอะมากแล้วก็เป็นความตั้งใจไว้ตั้งแต่ปีปีไหนอะปีสามเจ็ด สามแปด สามเก้ามาสามปีติดต่อกันเลยแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งถ้ามีบุญวาสนาอยากจะได้จัดเป็นเจ้าภาพจัดสวดนพเคราะห์ตามตำรับของพ่อพราหมณ์ขจรวันนี้ก็ฝันเป็นจริงแล้ว <laughs> ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
ได้ ครับ
อ่ะก่อนที่จะมาทราบรายละเอียดนะครับอยากให้พราหมณ์เปิ้ลให้ความรู้ก่อนคำว่าสวดนพเคราะห์นพเคราะห์เนี่ยคืออะไรครับพราหมณ์เปิ้ล
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยต้องตามตำรับพราหมณ์โบราณแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องเกริ่นก่อนว่านพเคราะห์เนี่ยเปรียบเสมือนวัน
ครับ
วันก็คือแต่ละวันในในตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยก็มีเทพประจำส่วนเทพประจำวันเนี่ยมาจากไหนตามตำรับพราหมณ์โบราณเนี่ยพราหมณ์อินเดียทางพราหมณ์อินเดียเนี่ยเขาถือว่าตอนนั้นเนี่ยสวงสวรรค์เนี่ยบนเขาไกรลาสระหว่างก็มีการประชุมระหว่างพระอิศวรพระวิษณุพระพรหมพระแม่อุมาประชุมเกี่ยวกับว่าเราสรรพสัตว์ในเขาไกรลาสเนี่ยทำยังไงที่เราจะเหมือนว่าปั้นเหมือนปั้นหรือเสกสรรขึ้นมาเพื่อให้เป็นเทพประจำวัน
ครับ อ่า อ่า ครับ
ในในแต่ละวันเพื่อปกปกปักรักษาสิ่งต่าง
ครับ
ๆท่านก็เลยพอดีช่วงนั้นก็มีอ่าน่าจะเป็นพระสุธากับพระวารี
ครับ
ก็เลยนึกถึงลูกชายตัวเองบุตรบุตรทั้งสามคนและญาติทั้งหกคน
ครับ ครับ
บุตรทั้งสามก็จะมีตั้งแต่เป็น ราชสีห์เป็นกระบือเป็นอ่าตั้งแต่รวมทั้งฤาษี
ครับ
หรือพรหมจารีที่อยู่ในเขา
เขาไกรราช
ไกรลาสทั้งหมดก็มามาเสกให้เป็นวัน
ครับ ครับ
ก็คือเทพประจำวัน
ครับ
แต่ละวัน
ครับ
ก็จะขึ้นตั้งแต่เป็นพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธ
พระพุทธครับ
พระเสาร์พระราหูพระศุกร์จริงๆมีแค่นี้เป็นแค่แปด
ครับ ครับ
พระเกศเนี่ยคือเพื่อให้ครบกำลังวัน
อ่า
พระเกศเป็นเทพแห่งการปกป้องคุ้มครอง
ครับ
ก็เลยเอามาใส่รวมเป็นเก้า
เก้า
ก็เลยขึ้นเป็นนพเคราะห์
นพะก็แปลว่าเก้าก็คือนพเคราะห์ก็คือวันทั้งเก้า
ใช่ วันทั้งเก้า
กำลังทั้งเก้า
แต่จริงๆวันจริงๆมีแค่มีแค่แปด
แปดวันครับ ทีนี้คำว่านพเคราะห์เนี่ยมีผลอย่างไรต่อชีวิตมนุษย์
เอ่อต้องแยกกันนี้ก่อน
ครับ
เอ่อนพเคราะห์ความหมายของนพเคราะห์คือคือกำลังทั้งเก้ากำลังวันทั้งเก้าเนี่ยเอ่อมนุษย์เราเกิดมาเนี่ยประกอบด้วยเทพประจำวัน
ครับ ครับ
เทพประจำวันในแต่ละวันเนี่ยก็คือส่งผลทั้งทั้งด้านดีทั้งด้านร้าย
ครับ
ต่างๆพอส่วนใหญ่แล้วเนี่ยด้านดีเราไม่พูดถึง
อ่า
ส่วนใหญ่เพราะด้านพออย่างที่บอกเวลาถ้าเราคนเรามีสิ่งดีเข้ามาเราไม่เดือดร้อน
ก็จะ ไม่เดือดร้อนชิวๆไม่นึกถึงอะไร
อ่าเราก็จะ แต่พอมีมีโทษเข้ามา
ครับ
เป็นรางวัลเข้ามาก็จะเริ่มมีความกังวล
อ่า
เริ่มจะหาอ่าหาวิธีทางยังไงเพื่อให้หลุดพ้นหลุดพ้นต่อโทษในแต่กำลังวันในแต่ละวันนั้นก็เลยตามศาสนาพราหมณ์ก็คือมีการทำพิธีสะเดาะเคราะห์
กลัว ครับ
การสะเดาะเคราะห์เนี่ยต้องแยกก่อนสะเดาะก็คือหมายถึงการปลดล็อก
ทำให้คลายออก
หรือคลายคลายออก
ครับ
โดยใช้คาถาอาคม
ครับ
ส่วนเคราะห์ก็คือแทนกลางวันทั้งเก้า
ครับ
เพราะนั้นความหมายของการสะเดาะเคราะห์จริงๆแล้วก็คือการปลดล็อกโทษหรือกำลังโดยใช้มนต์คาถา
ครับ
เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นเบาบางแล้วและแล้วแล้วก็ให้
หายไปในที่สุด
หายไปใช่
ครับ
เขาว่าหายไปจริงๆแล้วไม่มี
อ่า
เหมือนเราทำบุญบาป
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราทำพิธีสะเดาะเคราะห์แล้วบาปจะหายไป
ครับ
ไม่มีคำว่าหายมีแค่เบาบางลงใช่
ครับ เบาบาง ครับ อัน อันนั้นคือ เอาง่ายๆ คือสวดนพเคราะห์เนี่ยก็คือการสะเดาะเคราะห์
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
หลักๆคือการสะเดาะเคราะห์
อ่า ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยการสะเดาะเคราะห์เนี่ยถามวิธีพิธีจริงๆแล้วกรรมพิธีต่างๆก็คือของทางพราหมณ์
ครับ
แต่ถ้าถ้าดูพิธีการสะเดาะเคราะห์สมัยเนี้ยหรือทำนพเคราะห์สมัยเนี้ย
ครับ ครับ
จะมีพิธีสงฆ์เขารวมด้วย
อ่า
หลักของพิธีสงฆ์ที่เข้ามาเนี่ยก็คือ ตั้งแต่สมัยทางศาสนาพราหมณ์เนี่ย การเอาเหมือนพุทธกับพราหมณ์เป็นเป็นอะไรที่สอดคล้องกัน
ครับ
แยกกันไม่ออก
ครับ
มาตั้งแต่สมัยโบราณกาลเพราะงั้น
ครับ
ศาสนาพุทธเนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยก็คือในในเกี่ยวกับพิธีการนพเคราะห์
ครับ
ก็คือการสวดมนต์
ครับ
เพราะงั้นบทสวดที่ใช้เนี่ยเขาเรียกบทสวดพระปริตร
ครับ
ความหมายของบทสวดพระปริตรคือการคุ้มครองปกปักรักษา
ครับ ครับ
เพราะงั้น โดยโดยหลักบทสวดหรือตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยบทสวดเนี่ยไม่ขัดต่อหลักคำสั่งสอนเพราะงั้นก็เลยอยู่ในพิธีกรรม
อ่า ครับ ครับ
เพื่อให้พิธีกรรมครบถ้วน
ครับ
เขาเรียกว่าพิธีทั้งทั้งพุทธและพราหมณ์
อืม
ส่วนเวลาภาษาชาวบ้านเขาเรียก พิธีพุทธาภิเษกและพิธีเทวาภิเษก
ครับ
เป็นเขาพิธีรวมกัน
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้ว คือการสะเดาะเคราะห์หรือการทำพิธีเนี่ยบทสวด พระปริตรเนี่ยเป็นบทสวดที่สำคัญ
ครับ
เพราะจริงแล้วความหมายคำว่าสวดมนต์มาจากคำว่าบทสวดพระปริตร
ครับ
คือการสวดโดยมนต์คาถาที่มีพลัง
ครับ
มีความศักดิ์สิทธิ์มีความบริสุทธิ์เพื่อปกปักรักษาและต้นต้นทางของกลน้ำมนต์น้ำเทวมนต์ก็มาจากบทสวดพระปริตร
ครับ ครับ
เป็นหลัก
อ่ะทีนี้กราฟจะถามว่า พิธีสวดนพเคราะห์หรือพิธีสะเดาะเคราะห์นะครับ ตามตำรับพราหมณ์โบราณตำรับของมูลนิธิพระพิฆเนศโดยท่านพระครูยานสยมภูเนี่ยเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยไหมครับว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างความสำคัญยังไงบ้าง
เออจะถามว่าแตกต่างยังไงกับพิธีทั่วไป
ครับ
ก็คืออย่างของเราเนี่ยจะเนื่องจากที่บอกว่ามีสมัยเนี่ยคือสมัยเนี้ยส่วนใหญ่บางทีจะเป็นทางพุทธซะส่วนใหญ่
ครับ ครับ
แต่ถ้าตามหลักยึดถือตามสมัยก่อนเลยก็ต้องเป็นพราหมณ์ก่อน
อ่าใช่ครับ
พราหมณ์คืออย่างแรกคือเริ่มแรกเลยเราต้องกล่าวบวงสรวง
ครับ
บวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางบวงสรวงชุมนุมเทวดาบอกกล่าว
ครับ ครับ
ว่าเราต้องการใช้สถานที่นี้ทำอะไร พอบวงสรวงเรียบร้อยแล้วเราถึงจะ ทำพิธี
ครับ
นพเคราะห์นพเคราะห์ก็ ก็สวดบอกกล่าวซ้ำโดยใช้ภาษาทมิฬ
ครับ
เพื่อบอกกล่าวเทพที่อยู่บนสวงสวรรค์ว่าเนี่ยเราจะมีการจัดทำพิธีเพื่อให้ท่านมา สดับรับฟังให้ท่านมาโปรดให้ที่ตรงนี้เป็นที่ที่บริสุทธิ์และที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ถึงจะเริ่มเข้า สวด ชุมนุมเทวดา
อ่า
พอชุมนุมเทวดาเสร็จแล้วก็จะมีสวดเทพนพเคราะห์
ครับ
นพเคราะห์ก็สวดก็จะเป็นตามเป็นกำลังวัน
ครับ
ถ้าตามของของพราหมณ์กับพุทธเนี่ยก็คือจะเป็นการสวดขัด
ครับ
ของเราจะเป็นสวดภาษาทมิฬ
ภาษาทมิฬ
ใช่
ครับ
ของอ่าของทางท่านก็จะสวดบทพระปริตร
ครับ
ขัดสลับวันแต่ละวันไป
ครับ
ก็เลยถามว่าถ้าเทียบกับที่อื่นก็คือมีความ เก่าแก่และคงคงความโบราณโบราณโบราณไว้
ครับ แล้วทีนี้เรามาโฟกัสเฉพาะตำราการสวดนพเคราะห์แบบของมูลนิธิพระพิฆเนศเนี่ย สืบทอดเชื้อสายกันโดยสายเลือดพราหมณ์เนี่ยมาประมาณกี่รุ่นแล้วครับ วิชานี้
เออจริงๆแล้วก็ตั้งแต่ถ้าตามตามเนี่ยก็ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง
โอ้โห
เข้ามา แล้วก็ จริงๆแล้ว แต่ก่อนเนี่ยก็มีมีทุกสายเนี่ยมีมีมีเรียนแล้วก็ทางศาสนาพราหมณ์ทางของพราหมณ์พราหมณ์เขาเรียกพราหมณ์หลวง
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะสืบเชื้อสายจากพ่อสู่ลูก
อ่า
เพราะฉะนั้นจะไม่มีโรงเรียนสอน
อ่า
ทุกอย่างจะถ่ายทอดจากบิดาสู่บุตรเท่านั้น
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าบุตรจะเรียนได้ก็ต้องเป็นพราหมณ์แล้ว
ครับ
อ่าถึงจะเริ่มสอนเพราะงั้น
ครับ
แต่ละแต่ละศาสตร์ก็จะ มีความคล้าย
อ่า
แต่ไม่เหมือน
ความพิเศษของแต่ละตระกูลพราหมณ์
ใช่ครับ
ต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใครไม่เชื่อ อี พี นี้นะครับ มูลนิธิพระพิฆเนศนะครับ ซึ่งก่อตั้งโดยท่านพระครูยานสยมภูหรือว่าท่านพ่อพราหมณ์ขจรนาคเวทินนะครับ เป็นพราหมณ์โบราณนะครับ แล้วก็ สืบต่อมาก็คือพราหมณ์เปิ้ลสืบขึ้นไปอีก คุณปู่ของพราหมณ์เปิ้ล คุณทวดของพราหมณ์เปิ้ล คุณเทียดของพราหมณ์เปิ้ล จนกระทั่งต้นตระกูลจนถึงตั้งแต่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นพราหมณ์ที่รับใช้สถาบันมาก่อน
ครับ
ถูกไหมครับ เป็นพราหมณ์ที่ไม่ใช่พราหมณ์อุปโลกขึ้นมา ว่ามีความสนใจในวิชาพราหมณ์ มีความศรัทธาในเทพเจ้าฮินดู แล้วตั้งตัวเองขึ้นมา นี่คือการสืบสายเลือด การสืบพระเวท การถือเพศพจน์เป็นพราหมณ์ โดยตามโบราณประเพณีทุกขั้นตอน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือความพิเศษเนี่ยคือพราหมณ์ที่เป็นพราหมณ์จริงๆ เป็นพราหมณ์ที่บริสุทธิ์โดยสายเลือด เป็นพราหมณ์ที่ถูกต้องตาม กระบวนการของโบราณประเพณีที่สืบทอดกันมาทั้งพระเวทวิชาต่างๆ อย่างนี้ครับ ถือว่าพูดถูกไหมครับ
ก็ก็ถูกต้อง
ถามพราหมณ์เปิ้ลก่อนว่า พิธีสวดนพเคราะห์ตามตำรับพราหมณ์โบราณของมูลนิธิพระพิฆเนศเนี่ยไม่ได้ทำมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
เออจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะประมาณ สองปี
อืม
ประมาณสองปีเพราะว่าอย่างปี สองปีที่แล้วเนี่ยก็มาทำที่ที่มูลนิธิ
ครับ ครับ
แต่นั้นคือทำกันเป็นการภายใน
ครับ
ก็จะอ่าจะประมาณไม่ถึงไม่ถึงสี่สิบคน
อ่า คราวนี้เป็นโอกาสดีครับของเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อที่พราหมณ์เปิ้ลกรุณาจัดให้เรานะครับ ที่วัดทองซอยจรัญสนิทวงศ์สี่สิบหกครับ ในการสวดนพเคราะห์ที่เราจะจัดขึ้นเราจำกัดเฉพาะแค่หนึ่งร้อยท่านคำว่าหนึ่งร้อยท่านคือท่านใดที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงอยากเดินทางมา ซึ่งต้องตรวจ เอ ที เค หน้างานนะครับ เรียบร้อยแล้วถึงจะมาร่วมได้ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ อยากจะฝากดวงมามาทำเทียนอย่างนี้มาไม่ได้แต่ฝากทำเทียนได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับก็อย่างที่บอกเนื่องจากเป็นพิธีกรรมโบราณนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะทำเทียนเทียนชนวนเนี่ย
ครับ ครับ
เทียนเนี่ยจะในในพิธีนพเคราะห์เนี่ยจะแบ่งเป็น สี่ประเภท
ครับ
หนึ่งคือเทียนมหามงคล
ครับ
สำหรับที่จุดสำหรับประธาน
ครับ
สองคือเทียนประจำวันเทียนกำลังวัน
ครับ ครับ
แล้วก็สามก็คือเทียนมงคลใหญ่
อ่า
แล้วก็มงคลน้อย
ครับ
เทียนมงคลใหญ่เนี่ย เทียนมหามงคลกับเทียนเทียนกำลังวันเนี่ยก็คือตามเทพประจำวัน
ครับ
ปกติอยู่แล้วส่วนคนที่มาร่วมงานเนี่ยเทียนมงคลใหญ่ก็คือวัดรอบศีรษะ
อืม
ไส้เทียนบวกหนึ่ง
ครับ
ก็คือจะเป็นเทียนเฉพาะของแต่ละคนคนเลยใช่
คนใดคนหนึ่ง อันนี้สุดบาสสุดสุดสุดมากจริง
ส่วน ส่วนเทียนมงคลน้อยสำหรับคนที่ ไม่ได้ไปวัดศีรษะมาเขาเรียกเป็นเป็นเทียนที่เป็นกลาง
ๆอ่า ครับ
ใครก็สามารถ
ครับ
เอาไปจุดบูชาเพื่อทำพิธีนั้นได้
ครับ ครับซึ่งเทียนทั้งสองประเภทเนี่ยนะครับก็คือทำตามพิธีโบราณหมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับพิธีสวดนพเคราะห์ตามตำรับพราหมณ์โบราณนะครับโดยมูลนิธิพระพิฆเนศโดยท่านพระครูยานสยบภูซึ่งรับแค่หนึ่งร้อยคนนะครับทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับจะมาเองที่วัดทองจรัญสนิทวงศ์ซอยสี่สิบหกหรือจะฝากแค่ดวงมาก็ได้นะครับก็เดี๋ยวตามรายละเอียดที่เราจะขึ้นให้แต่ต้องบอกว่านี่คือองค์ความรู้นะครับทางด้านวัฒนธรรมทางด้านประเพณีทางด้านความเชื่อที่เป็นสิริมงคลกับคนที่จะได้มาร่วมงานใช่ไหมครับพัมเปิล
ครับ
ครับหลังจากทำนะครับ เอาส่วนตัวนะที่มาทำ สามสี่ ครั้งเนี่ย ดวงดีตลอดถ้ามีอะไรที่มันมาทำให้ดวงมีอุปสรรคมันก็จะเหมือนมันจะไปโดยง่ายความเป็นสิริมงคลที่จะเกิดตามความเชื่อของ พราหมณ์นะครับถ้ามาร่วมพิธีกรรมที่ถูกต้องแบบนี้ถ้าคนมามีจิตใจศรัทธาแล้วก็สิริมงคลที่จะเกิดมีอะไรบ้างครับ
การทำพิธีนพเคราะห์นะครับเทวดานพเคราะห์ก็เหมือนการเราเหมือนทำพิธีการสะเดาะเคราะห์ใหญ่
ครับ
สะเดาะเคราะห์ใหญ่เนี่ยไม่เฉพาะกำลังวันของเราด้วย แต่ทุกวัน เหมือนเราเชิญเทพ ประจำวันทุกองค์มานั่งเพื่อ
ครับ
เสริมเสริมดวงให้เรา
ครับ
ดีขึ้นไม่ใช่เพราะว่าขจัดเฉพาะดวง วันที่เราเป็นโทษ
ครับ
แต่วันอื่นๆด้วยก็จะเสริมให้ยิ่งดีขึ้นยิ่งดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แต่ไม่เหมือนกันเราไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่างๆในอันนั้นคือเฉพาะวันของเรา
ครับ อ่า
เพราะการทำพิธีก็เรียกเป็นการทำพิธีใหญ่
ครับ
ก็คือเชิญเทพทั้งหมดมา
ครับ
อวยพรเสริมดวงให้เรา แล้วก็ให้เหมือนท่านปกปักคุ้มครองรักษาเราตลอดทั้งปี
ครับ เอาละครับ โอกาสดีๆ แบบนี้นะครับ มีได้ไม่ง่ายนะครับ ปีหนึ่งทำได้ประมาณแค่ครั้งสองครั้งเองนะครับ โดยเฉพาะการสวดนพเคราะห์ตามตำรับพราหมณ์โบราณที่ใครไม่เชื่อกูเชื่อได้รับความเมตตาจากมูลนิธิพระพิฆเนศครั้งนี้เป็นการทำที่ถูกต้องตามโบราณประเพณีของพราหมณ์โบราณที่สืบเชื้อสายกันมาตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ใครสนใจ ใครอยากจะมาเข้าร่วมพิธี อยากจะมาดูองค์ความรู้ที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่หาชมไม่ได้ง่ายก็มากันที่วัดทองจรัญสนิทวงศ์ซอย สี่สิบหก เดี๋ยวหลังจากจบการสนทนากับพราหมณ์เปิ้ลเราจะมีสกู๊ปและรายละเอียดครับ ติดตามชมกันได้ครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพราหมณ์สรวัตรนาคเวทิน หรือว่าพราหมณ์เปิ้ลนะครับ บุตรชายของท่านพระครูยานสยมภูหรือว่าพราหมณ์ขจรนาคเวทิน ไปชมสกู๊ปกันเลยครับ ขอเชิญร่วมฝากดวงชะตาเข้าบูชาเทพนพเคราะห์ เพื่อเปิดรับดวงเข้าสู่ยุคศิวิไล